อืม ลูกชิ้นยืนกิน อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นอันนี้อันนี้นะอะไรนะ
เนาะ
อืมเกี๊ยวเกี๊ยวยืนกิน
เดี๋ยว
คือเดี๋ยวกับงานวัดเฮานี่แหล้ว
นี่
อืม อืม เบิ่งนุ๊ก โอ้ย
มีมี
ไม่โย
มีปูอัด
อืม
สองไม้บ่ลูก ลูกศิษย์
อืมอืม
เอาเอาเอาไปก่อนไม้หนึ่งเดี๋ยวยายย่างให้อีก
อืม
ยังเหลืออยู่ไม้หนึ่งนะ เดี๋ยวยายย่างให้อีก ได้ เดี๋ยวยายย่างให้อีกไม้หนึ่ง ว้าย
อืม กรอบกรอบ
ช่วยกันไปหึงแท้ๆ
อืม วันนี้อดอาหาร ไม่กินข้าว
ไม่ได้บ้า
อืม <laughs> กินอะไรบ้าง
แล้วฟังเพลงไปด้วย
อ่าฟังเพลงไปด้วยเห็นไหม
อืมอืม
เพลินไปเลย ลอยร้อนๆ
อืม อืมอืม
กินข้างๆเตาเลย
กินข้างเตาเลย
หืม น้ำจิ้มเมิดบ่ มา มันสิเมิดบ่เต็มหม้ออยู่นี่
อืม โอ้ยงานวัดงานวัดไหนที่ไหนท่านรองแล้วเออ
ได้อีกคลิปหนึ่งนั่นแหละ
อืมให้ประธานสภาเอ้ยอืม เปลี่ยนบรรยากาศ อืม ครับ
เอาลูกชิ้นอีกแล้วว่ะ มูจักบอกว่ายั่วขายลูกชิ้น
อืม อืม
น้ำจิ้มมันแซ่บ
ฮ้อนๆ
อ
แซ่บเด้อื
ม ร้านเพิ่นอยู่ใจก็ท่าเรือแบบ
ท่าเรือจ้า
อยู่ไหนโรงแรมอืม
ก็ถ่ายชื่อร้าน
นะ
ให้น้ำเนี่ยสว่าง
อืม
เดี๋ยวอีกไม้หนึ่งเด้อของค่าถ่าย
ค่าโปรบ่
อืม อืม
เพิ่นข้างปูอัดเพิ่นอยู่ไม้นึงนะ ข้าง
บดบัก บดคักไปเข่งนึง
มันไปเข่งนึง
อืมคือลูกชิ้นจามไหมบดบดพักไปเข่งนึง
มันไปเข่งนึง
อืม อืม
อยากให้ถือผักถือถือคือตะกี้เด้
เออ เนาะ
ไม่ค่านี่สิ
อ้าว
บุฟเฟ่ผักเนาะ
ซอยมาใส่เป็นเข่งแล้วเจียวอืม
บุฟเฟ่ผักเลยบุฟเฟ่บุฟเฟ่ผัก
พ่อ
อืม
อ้าวกิน
เขาใส่ใส่ใส่จนไม่มีผักแล้วเนี่ย
อืม เพราะว่าสองเท่านี่มาเปลืองพักขนาดนั้น
โอ้ยมักดีนะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับมักมักผัก
อืม นั่นแล้ว
ร้านใดให้ผักหลายๆนี่ก็เออโอเคเลย
อืม อืม
พ่อหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
พอหมดยังลูกชิ้นยังไม่หมดนะ
อืมเอาอีกแล้ว
เอาอะไรอีกร้อน
อืม
ไอ้เล็กๆเนี่ยอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยนะไส้อั่ว
เอากระชิมดู
กินแล้วกินข้าวเหนียวมา กินข้าวเหนียวกับหมูอบมา
ห้าบาทเอง